นี่พักแม่ชอบ
มื้อเย็นครับ กับข้าวอร่อยอร่อยวันนี้ครับ เมนูปลาล้วนๆเลยนะ นี่มีปลานิลแล้วก็ปลาซาบะครับ มีน้ำพริกมียำด้วยครับ ผลไม้ก็องุ่นไซมัสคัตนะครับ อร่อยไหมแม่
อร่อย
อืม กินสักคำหรือยังนะอร่อย <laughs> ผมก็มีน้ำพริกกับนี่เลยครับ หน่อไม้ครับ ของโปรดของอร่อยเลยครับ มากินข้าวด้วยกันครับ
แม่เอาน้ำปลาร้าเทใส่ไหมจังนี้พอดี
พอดีพอดีแล้วครับ น้ำพริกแบบนี้เลยครับ ข้นๆแบบนี้อร่อยครับ อืม
วันนั้นนนหลงเก็บอันนั้นมาให้แม่
อะไรอีนุน
ไม่เนี่ย หอระพาน่ะ
อ๋อ คิดว่าอีนุนครับ
แม่ฉัน กินอย่างอร่อยเลย
อืม ชอบอีนุนอีนุน เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะไปบ้านนาสามไปเก็บอีนุน
ร้านนี้เอาปลาช่อนมาให้ตัวหนึ่ง
อืม ทำอะไรกินปลาช่อน
แกง <laughs> ของเวลาเลย
อืม อืม
ตัวเท่าแขนน่ะ